สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาว Socialcam วันนี้พูดดังไม่ได้คนมันเยอะอายเขามากเลย ตื่นเช้ามานะผมไม่ได้เซ็ตตอนนี้หัวแบะมากเลย จะบอกว่าวันนี้ ร้านเราได้ทำผมให้กับนักร้องศิลปินกลุ่ม alarm9 นะครับค่ายอะไรนะคะ
Garden Music
Garden Music เหรอคะ Garden Music แล้วก็ อ้าวแล้วอีกอันหนึ่งอ่ะที่พี่บอกว่าแต่เช้าที่ว่าสังกัดอะไรนะ วงอีบู alarm9 ค่าย Garden Music และอะไรอีกนะคะ
อืม
อีกอันหนึ่งเมื่อเช้าเรียกอะไรไม่รู้อะไปดูเขาหน่อยสิคะน้องผู้ชาย3คนไปส่องเขาหน่อยดูไป
ตอนแรกที่
หนุ่มน้อยครับนิดนึงลูกครับ
ทักทายหน่อยครับ
สวัสดีครับ
วงอะไรแนะนำตัวหน่อยค่ะชื่ออะไรบ้าง
1 2 3สวัสดีครับ
1 2 3สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
นึกออกได้ทำไม
alarm9 ครับ Garden Music ครับผม
ชื่ออะไรนะครับ
ปอมครับ
โจครับ
ตอนแรกเขาโทรมาจองชื่ออะไรนะ
ส่วน
อ๋อ
มินยังตัดอยู่แล้วก็
อยู่ข้างล่างยังไม่เสร็จ
นัดไม่ตัดเพราะใส่หมวก
โบโซ่แล้วโบโซ่คืออะไรอ่ะ
อีกคนนึงไม่มา
ความจริงมินความจริงมินก็ใส่หมวก
อ๋อ
มินก็ใส่หมวกแต่ว่ามินจะตัดผมด้วย
อยากตัด อยากตัด
ชื่อโบโซ่ใช่ไหม
วันนี้มาตัดที่ร้าน Phoenix ครับ
ต้องออกเสียงให้ถูกต้องด้วยครับ
โบโซ่นี่คือไม่ใช่
ทำไมเป็นผมวะ Phoenix หรอมันถูกยังไงวะ ตัดดีมากครับชอบครับ
ฝากเพลงชื่ออะไรอะคะชื่อ
อันนี้
เพอร์เจอร์ครับเพอร์เจอร์ครับปล่อย MV ไปแล้ว
เพลงอะ เพอเจอ
5 วันคนดูกว่า100
หมด
คน
โอ้ยโอ้ยเยอะเลย
ซิงเกิลแรกเหรอครับ
ซิงเกิลแรกครับซิงเกิลแรกกับ
ซิงเกิลแรก
นางเอกมิวสิกว่าจะเป็นพี่นะคะเพลงนี้
Garden Music ครับปล่อย MV ไปแล้ว
อ๋อปล่อย MV แล้ว
ใช่ครับ
ลองดูได้ครับ alarm9 เพอร์เจอร์ครับ
YouTube ครับ
อืมโอเคครับ
นี่พี่คนหนึ่งไปเลยวิ่งมาเลย
เอาเว้ยมาแล้ว
มาแล้วเว้ย
นี่นะครับเป็นทรงที่เซ็ตอย่างดีมากทั้งที่เดี๋ยวพอตอนไปถ่าย MV หรือ
รายการ
เอาทำไม
ถ่ายรายการอะไรมันใส่หมวก
ใส่หมวกใส่หมวก
จะตัดทำไมวะ
จ้า
แนะนำตัวหน่อยครับ
อันนี้เล่นอะไรนี่เล่นอะไรนะ
เล่นตลกเล่นกีตาร์เล่น
นักร้องหมดเลย กีตาร์
คาฮองครับนี่เล่นตัว
เล่นตัวอันนี้
มาเล่นกีตาร์ครับ
มานี่ เป่าขลุ่ยค่ะ
เรียกว่าชอบคนเป่าคุยโจกำลังหาคนเป่าคุย
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวชงมาเยอะเลย
ขอบคุณค่ะ
เจอกันครับ
โอเคครับ
เปรี้ยวมาก